พี่น้องมาเบิ่งในละปลาลงตรงข่อยเบิ่งในซะว่าหลายเห็นหน่วยหน่วยอยู่ พุ่นน่ะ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 มาเบิ่งเลยพี่น้องเบิ่งในซะว่าหลายเถอะ โอ้ยมาเบิ่งในปืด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 มาหลายเถอะ หลาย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  มันซะมาหลายเถอะโอ้ยมาเบิ่งในล่ะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ พี่น้องมายามตรงเรื่องนี่เลยตรงใส่ป่า อันนี้น้ำไหลแห้งแห้ง น้ำไหลมาน้ำหอง ตรงใส่ปลาจะมายามปลาปะนี่ นี่ล่ะตรงใส่ปลา เป็นลักษณะจังสี่ล่ะ ตรงใส่ปลา เอา อ้อมสียามเลยด้วยพี่น้อง มาลุ้นกันว่านสีใดบ่ น้ำก็ไหลแห้งๆเนาะ มันก็บ่ลงด้วยล่ะแต่ว่ามันก็อันนั้นอยู่นี่มันมาซ่ออยู่หน้าตุงแล้วก็หลายอยู่เด้ บ่มันสิมีสองอันบ่ เออแล้วเสียงนี่ล่ะตัวหนึง โอ้มาดุนก็ได้พี่น้องว่าจะมาหามาเทเบิ่งวานสิได้บ่ บ่ได้กู้ไว้ห่มเนาะ
เดี๋ยวนี้
เบิ่งเด้อหลุดเด้อพี่น้องเลี้ยงนี่โอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ โอ้ยได้อยู่ได้อยู่ บ่หลายเท่าตัวหัน
โอ้ยเห็นน่ะมันหลาย
นี่พี่น้องปลาข่อยยามหันนี่ อ้อมพยายามตรงเด้อพี่น้อง มาลุ้นเด้อวานที่มีบอหรือบ่มี
โอ้ยเห็นหน่อยๆเลย
มันบ่ได้ลงบ่
เจ้าอีกลงแล้ว
มันมาอ๋อมาซอซื่อๆติ มันเด้อพี่น้องห้อม ห้อมแก่ตรงอยู่ตอนนี้ มาลุ้นว่ามันสิหลายบ่มัดไปเด้อพ่ออย่าลืมมัดดิ มามัดไหลจูกโจกองนี้หมด พุ่นน่ะ เบิ่งเนี้ยล่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะหลายบ่เอามาห่มดูจังเห็นหงพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะเบิ่งนี้
นี่ปากมันนี่
ปาดปาดปาดเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่นั่นน่ะ ปาดก็มาหลายใช่ไหม พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะเครื่องคู่พอดีพี่น้องตรงนี้มาหลายให้ปลาข่อย มายามตรงอีกเลยเด้อพี่น้อง ตรงอันใหม่ได้บาทเพราะว่าใส่ไปหลายอัน ใส่ไปหลายอัน มาลุ้นเบิ่งตัวว่าสิได้อยู่บ่หรือบ่ได้ เพราะว่ามื้อนี้มันน้ำหลายมันฝนตกมันเป็นน้ำใหม่มันก็เลยมีปลาเข็งหน่อยเนาะ มันก็บ่ได้ดอกว่ามันก็สิมีมือเดียวเท่านี้แหละ มีอันเดียวเท่านี้บ่เพิ่นว่า
สวยไง โอเค
โอ้ยเทบ่ได้เด้ค่ะถืออยู่
ตายเลยที่บ่ได้บ่คือให้หน้ายังว่า ให้หน้าเรื่องมันลงมันบ่มันของมันบ่เคยได้เด้
เอาเลยพี่น้องยามมา บ่ได้หลายดอกเลยจักถ้วยหนึ่งนี่ก็คือ ตัวนี้ มันหลายตรงสามสี่ ยามขึ้นมาแล้วก็สิลงไปใส่ไปคือเก่าเด้อบาดนี้ น้ำมันก็เลิกอยู่เลยเนาะผู้ไปยามก็เพียงเอิก น้ำก็เลิกอยู่ สี่อันก็อยู่ทางข้างทางนั้นอีกบ่อตัวหนึ่ง อยู่ข้างตัวนั้นอีกคันแม่นเนาะ ข้างตัวใหญ่ พี่น้องนี่ ก็ลงไปกะ <laughs> ก็ลงไปกะเพียงข้อผู้พยายามตัวก็ได้เลือกก็เด้อน้ำ น้ำหอมมันก็เลือกอยู่ตัวละ อุ้ยก็ว่าบ่ได้ลงเท้า
ปากมันบ่คือโคโลได้ใส่
นี่สมบอตัวหนึ่ง คนละตัว
บ่มีบ่มี
ตัวจะยามหานี่นะที่นั่น น้ำเลือกเด้อพี่น้องน้ำหอม ยามอีกรอบสองแล้วพี่น้องมันสิได้อยู่บ่ ปลาซ้อหลายหลายหันบ่ลง
มันคือบ่ลงตัวมัน มันเต็มโคโลเลยมันสิยังที่บ่ลง
จัก
มันออกจังได๋ มันบ่ลงอยู่
หลายว่าซั่นเนาะ ซ้อเต็มน้ำหนึ่ง วานสิได้เหนียวๆ ลง วานสิ ว่ามันเส้นข้าวปุ้นแล้วหล่นเนี่ยเบิ่งหลายพุ่น โอ้ย นี่ดี มันก็หลายเติบอยู่นั่นล่ะ มาที่ซะก่อนบัด จักแล้ว มันก็จักจังไดแล้วเนาะ เด้อพี่น้องมึงเลย ที่เทแล้วบานยามมาเมื่อกี้นี่ พุ่นน่ะ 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 ไหลรัวๆ ลงละ โอ้ย มีแต่ลูกแม่เดียวกันเลยเนาะ เอา อีกปิ้งก่อน ยามตุงเลยเด้อพี่น้อง ตุงกันเก้ายามสามรอบละมื้อนี้ ยามสามเที่ยวแล้ว ดี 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 อันเก่าอันใหม่ปนกันอย่างนี้ นี่คือวิธีใส่ตุงเด้อพี่น้อง ยามแล้วก็มัดก้นมันไว้ เอาใส่ก้นตุงไว้ นี่มีแค่นี้ก็คือจบ น้ำหลายหลาย ฝนตกแฮงเมื่อคืนนี่ นี่พี่น้อง ฮ่องที่เฮามายามตุง น้ำไหลโจกโจก น้ำไหลแฮงแฮงพี่น้อง น้ำไหล น้ำไหลท่อ นี่คือบรรยากาศเฮามายามตุง ถ่ายน้ำ ถ่ายน้ำแกงพี่น้องเบิ่งก่อน น้ำฮ่อง ฮ่องที่เฮามาใส่ตุงละหม่องนี้ พี่น้อง มื้อนี้ข้าวงามงาม ข้าวงาม ข้าวงาม เด้อพี่น้อง ปลาถืกตุง มีแต่ปลาลูกแม่เดียว มีแต่ปลาเข็ง แตกสวดสวด